ลูกค้าถามพี่วิมานะคะว่าตัวภู่หลานบอดี้เจลตัวนี้ใช้กับคนที่เป็นสังคังเป็นกลากเกลื้อนได้ไหมใช้ได้นะคะ เกี่ยวกับผิวหนังทุกชนิดเลย โดยเฉพาะเรื่องของผิวหนังอักเสบคนที่แพ้ง่ายเป็นผดตามตัวเป็นผื่นตามตัวแพ้เหงื่อแล้วก็เรื่องของเชื้อราเหมือนกันนะคะใครรักษาเชื้อราแมวมาไม่หายอย่างเงี้ยค่ะกินยาก็แล้วทานั่นทานี่ก็แล้วไม่หาย ลองใช้อีกสูตรหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรของสมุนไพรสกัดจากสมุนไพรทั้งหมดเลยนะคะไม่มีสารสเตียรอยด์ข้อดีของเขาก็คือทำให้แผลแห้งไวนะคะเป็นสูตรที่ทำให้ผิวแห้งคนที่เป็นสิวอักเสบนะคะ สามารถแต้มเฉพาะจุดที่เป็นสิวได้นะคะ อีกวันหนึ่งมันก็จะยุบพวกน้ำเหลืองเสียเป็นรอยยุงกัดรอยแมวข่วนรอยสิวเก่าๆนะคะทาได้จะช่วยลดรอยดำพวกนั้นนะคะ แต่ว่าเรื่องของแผลเป็นเนี่ยที่มันแข็งๆนูนๆนะคะ จากที่ทดลองใช้เนาะอาจจะไม่ได้หายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่มันจะอ่อนหรือว่านิ่มลง แต่ถ้าเป็นแผลเป็นแค่เล็กๆน้อยๆมีดบาดแล้วมันมีคีลอยด์ออกมานิดๆหน่อยๆค่ะใช้ตัวนี้ทาได้เลยรีวิวของยุ้ยอ่ะสามารถเข้าไปดูร้านค้าได้นะคะเผื่อใครสนใจเนาะก็สามารถจิ้มที่ตะกร้า TikTok ได้นะคะ ตัวนี้นะคะสองร้อยแปดสิบแปด บาทเองค่ะใช้ได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะแนะนำอ่ะใช้ต่อเนื่องสัก หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะมันจะได้เห็นผลชัดเดือนหนึ่งเนี่ยใช้ประมาณ สี่ห้า ซองถ้าชุดนี้นะคะทดลองไปก่อนมามีสบู่นะคะฆ่าเชื้อผิวหนังทำให้ผิวดีผิวใสนะคะอาบน้ำได้ล้างหน้าได้เนี่ยคู่นี้ถ้าใครอยากลองก่อนนะคะก็สามร้อยสามสิบถ้ามีตัวนี้เพิ่มเข้ามาเป็นสี่ซองชุดห้าร้อยนะคะแล้วก็ขวดใหญ่ก็มีขายนะคะเผื่อลูกค้าแบบติดใจซื้อแล้วใช้ดีอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นขวดใหญ่นะคะปริมาณขวดใหญ่ หนึ่งพันแปดสิบ บาทกดสั่งได้ที่ตะกร้าได้เลยนะคะ